เรื่องของผมครับเป็นเรื่องของโจรอีกแล้วคือโจรมันฉลาด
ชอบนะชอบเรื่องโจรมากเลย
โจรมันฉลาด
สักวันหนึ่งถ้ามีของหายนี่ไม่ต้องไปสืบใครอะศึกษามาเยอะ
แล้วมันก็มีปี 2008 ในอเมริกามันมีพี่คนหนึ่งโจรคนนี้เขาชื่อแอนโทนีแอนโทนีเนี่ยอยู่ดีๆเว้ยเขาไปประกาศมันจะมีเว็บพวกเว็บประกาศรับสมัครหาผู้ช่วยงานผู้ร่วมงานอะไรเงี้ยแกก็ประกาศไปว่าเนี่ยตอนนี้กำลังรับสมัครผู้ชายนะผู้ชายจำนวน 30 คนการทำงานเนี่ยก็คือมาช่วยปรับภูมิทัศน์สวนสาธารณะโดยที่ให้เงินเยอะจัดคือชั่วโมง30 เหรียญง่ายๆแค่นี้เลยแต่เงื่อนไขมีอยู่คือว่าคุณต้องใส่รองเท้าบูทกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินเสื้อกั๊กสีเหลืองเท่านั้นต้องใส่แบบนี้เหมือนกันทุกคนถ้าใครจะมา
อืม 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 อืม
พอถึงวันปุ๊บไอ้พวกชายฉกรรจ์พวกนั้นแม่งก็มายืนออนอยู่เต็มหน้าสวนสาธารณะตรงนั้นเลยเว้ยตรงหน้าสวนสาธารณะมันมีธนาคารสักพักหนึ่งมันก็มีรถขนเงินแม่งวิ่งมาปุ๊บแล้วพี่แอนโทนีเราเนี่ยก็ขโมยเงินไป 4 แสนดอลลาร์จากคนขนเงินนั้นนะคือปล้นธนาคารแล้วก็หายต่องไปเลยไอ้พวกที่ยืนอยู่ก็งงๆว่าเอ้ยมันอะไรเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นพอไปถึงตำรวจปุ๊บมันก็มีพยานเต็มเลยพยานก็บอกฉันเห็นตัวเป็นๆเลยเห็นเลยว่าใครมันขโมยของไปมันใส่เสื้อแบบนี้นะ
อ่า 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 ทุกคนใส่สีเดียวกันหมด
รองเท้าบูทกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตเสื้อกั๊ก
ไม่ทุกคนใส่สีกันหมด
ใช่เหมือนกันหมดเลยไอ้พวกนั้นก็มาฟรีอันนั้นก็ได้เงินไปทุกวันนี้ยังจับไม่ได้เลย